คอกวัวตัวเมียของพี่โหน่งครับ โอ้มีไม่ใช่ตัวเมียอย่างเดียวตัวผู้ด้วย
พูดด้วยแล้วพูด
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้เนี่ยชุด 16,500 ครับ
16,500ครับเป็นราคาวัวเมตรครับ
ดาวลำพูน
มองไม่เห็นเมตรสิบ
10
สูงเมตรสิบนะครับ 16,500มีคน ซื้ออยู่ที่นี่นะครับสูง1 เมตร 10 เซนติเมตรครับเอ้ย
ได้ชุดตัวผู้ครับ
เบา ตัวผู้นี้เท่าไหร่พี่
ตัวละ24,000ครับ
ขายยัง
ขายแล้วครับ
ขายไปแล้วนะครับ 24,000 สูง 125 125นะครับ 24,000
5 ตัวครับ เนี่ยชุดดำและชุดเล่ๆนะครับ
นี่ 24,000ไอ้นี่ก็ 24,000ใช่ไหมนี่
ครับครับ
24,000นะครับ
ตัวนี้ยัง
ตัวนี้เท่าไหร่พี่นี่
ตัวนี้20,000เจ้า 25,000ครับ
จะเอา 25,000แล้วตัวนี้พี่
นี่ ตัวนี้ขายแล้ว 24,000เหมือนกันชุดเดียวกัน
ตัวนี้ 24,000อยู่ในชุดตัวสีดำนะครับอยู่ชุดเดียวกับตัวนี้นะครับนี่
ครับ 5ตัว
ตัวนี้นะพี่
ตัวนี้
ค่อยๆดูนะนี่เป็นเมตรไหม
ตัวนี้ เมตรครับ
ตัวนี้เมตรสิบครับ
นี่อยู่ในชุดไอ้ดำ
ตัวนี้เมตรสิบ 16,500นี่อยู่ในชุดดำ 24,000ใช่ไหม
24,000
ตัวนี้ 24,000นะครับชาโลเล่ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ขาย
ขายไปไหนนะพี่เล่ดำๆเนี่ย
ไปนครสวรรค์ครับ
อ๋อไปนครสวรรค์นะครับ ตัวนี้เนาะ
นั่นแหละด้วยกันนะก็ชุดมันเลยครับนะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามตัวนี้นะพี่
แล้วก็คู่ดำครับ
3 4 5แล้วก็ดำนู้นนะครับตัวละ 24,000ครับ ตัวนี้หลุดไซส์หลุดมั้ย
รุดครับตัวนี้ไม่เอา
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ ไม่ถึงเมตรสิบนะครับตัวนี้ไม่เอา
จะเอา 16,000 แต่มันรุดไส้ครับ
นี่เขาจะขาย 16,000นี่ที่น่าสนใจก็ตัวนี้ครับนี่ ตัวขนปุยนี่ลองเท่าไหร่นะพี่นะ
ตัวนั้นจะเอา 25,000ครับผม
25,000นะครับตัวผู้ขนปุยปุกปุย หัวโล้นด้วยเล่หัวโล้น 25,000ครับ สูงประมาณเมตรสิบครับตัวนี้นะครับ แล้วตัวเมียตัวนี้พี่
ตัวนี้ลองตัวละ 35,000ครับมีสอง
ลอง 35,000มีลูกไหมไม่มี
ไม่มีครับทองตัวเนี้ย
ตัวนี้ท้
ครับ
องแน่นอน
ทองแน่นอนรับประกันเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เล่ขนยาวนี่ขายแล้ว
เล่ขนยาวเท่าไหร่ครับ
ขายไป 22,000ครับ
วุ่นวายหน่อยนะตัวนี้ 35,000ราคาร้องนะครับรับประกันท้องแน่นอนครับ
ตัวขาวมีตัวครับ 35,000ราคารอง
35,000ตัวนี้ขายแล้ว
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ขายไป 22,000ครับ
22,000ขายแล้วนะครับ 22,000
ไปวัดสวนหรือไปไหนไม่รู้อะเก็บ
ความสูงของเขาก็เมตร 40ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่ยังไม่หมด เลย ตัวเมียนี่ก็ 35,000 ทองไหมพี่
ตัวนี้ 35,000เหมือนกันครับ ฮะ
ทองไหม
ตัวนี้เป็นหัวหนางทองครับ
ทองแน่
ตัวนี้ไม่แน่แน่ไม่แน่ไม่รู้
นี่แน่ไม่แน่ไม่รู้นะครับ
<laughs> แต่เจ้าของก็บอกว่าทอง
แต่เขาว่าท้องก็ว่าท้องก็ตามเขาแหละ
ตัวนู้นไม่ทองไอ้ดำอ่ะ ดูระวังมันมั่งไหนขา
เฮ้ย เรางัวโค้งนู่นแล้วพี่เดี๋ยวค่อยดูเนาะ
หัวโค้งนู่นของผู้ใหญ่ทูนครับ ยังไม่ได้ขายตัว30,000
อ๋อ
กว่านะครับ
โอเคครับผมคร่าวๆนะครับงัวเมตร 10นะครับรับประกันราคาที่ 16,500 นะครับ ไป
แก่นี่แก่แล้วครับ
ดูคอกนี้นี่ขายไปยังพี่
นี่ขายมั่งยังมั่งครับ ดำมันฮึดกันเยอะ เอ้ย ไม่เป็นเลย นี่ครับ ลูก พวกนี้ขายแล้ว
ไหน
ดำหรือเหลือง
ตัวนี้ขายแล้วนะครับตัวเดียวตัวเปล่าไหมพี่
ตัวเปล่าเนี่ยคู่กันนี่ครับ
ตัวละ
ขายไป49,000ตัวละ4,500ครับ
24,500 บาทคือราคาของเขาครับ
ขายแล้ว
เมตร 30ครับ นี่นะครับตัวละ 24,500 ครับวัวนางไงพี่หรือแม่วัวเนี่ย
หัวเป็นแม่หัวแม่ครับตัวนี้หัวนาง
แยกมาแล้วนะ ตัวนี้เป็นแม่วัวตัวนี้เป็นวัวนางเนี่ยนี่ลูกตัวไหนล่ะ
นี่ขายแล้วครับขายไป 17,500ครับ
นี่เท่าไหร่ ตัวนี้ 17,500 ครับ 17,500 ครับมีเชื้อหน่อยนะครับ มีเชื้อ
ไปพวกนั้นนะพวกของเบียร์
แล้วตัวนี้นะพี่
ตัวนี้มีลูกครับ
ตัวนี้ นี่แม่ลูกขายไปยัง
ยังครับ
ลอง
หลบอยู่นู่น
ลูกตัวผู้ตัวเมียลูกตัวเมียลอง
ลูกตัวเมียน้อยครับ
เท่าไหร่พี่
ลอง45,000ครับ
ลอง 45,000 ลูกตัวเมียครับ
ไปหาแม่มึงน้อยมึงนะเนาะเราว่ามันลูกจ่อย น้อย
<laughs> นี่ดูลูกเขานะอ้าวหลอดท้องมาเลยเนี่ยลอง
ไป
45,000 นะครับลูกตัวที่ตัวแรกใช่ไหมครับพี่
แรกครับ
ลูกแรกนะครับ แล้วตัวนี้พี่งัวนางตัวนี้
ตัวนี้ 23,500ราคารองนะครับ
ราคาลองนะครับ 23,500 ครับ สูงเมตร 25ครับ
ตัวนี้ขายแล้ว
เดี๋ยวดูหัวขายแล้วหน่อยขอดูตัวอย่างที่ขายแล้วหน่อยครับ ตัวนี้ขายแล้วเล่
เล่ครับขายแล้ว
เท่าไหร่ครับพี่
ขายไป 23,300ครับ
ราคาของเขาคือ 23,300 ครับ วัวนาง เนาะ นางชาโลเล่ตัวนี้นะครับ 23,300 บาทคือราคาของเขาครับ ตัวนี้อะไรพี่
นี่ยังไม่ได้ขาย
นี่เท่าไหร่พี่
ตัวนี้ 19,000ครับราคาลองอ่ะ
19,000ราคาร้องนะครับ
ไปไป
ตัวนี้ร้อง 19,000
ไปไป ไปนี่
ไปเฮ้เนี่ย
นี่แม่ลูกเล่นะครับ
ลูกโอ้โหให้ลูกไปตัวนี้นะ
ครับ
เท่าไหร่พี่ขายไปยัง
ยังครับ
ลองเท่าไหร่
45,000เหมือนกันครับ
ลอง 45,000แม่อายุเยอะหน่อยนะแต่โอ้โหลูกสวยครับ นี่ ลูกตัวผู้ตัวเมียนี่
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ด้วยแม่แดงลูกเล่นี่ครับ แม่ของเขาคือตัวนี้นะครับร้อง 45,000 ครับ โห
ต่อยผู้เล่
เดี๋ยว
ผู้เล่นี่ขายแล้วไปไม่สอดครับ
เท่าไหร่พี่นี่
ขายไป66,500ครับ
คู่เล่นี้นะครับ66,500ขายแล้ว
แม่งัว
ใครซื้อไป
คนไม่สอดครับ
มันมีลูกไหมพี่
มีพากลูกไปแล้วครับ
อ๋อแยกลูกมาแล้ว โอ้โห แบบนี้พี่เอามาจากไหนเนี่ย
นี่ซื้อเขาตามบ้านเนี่ยครับ
ตามบ้านเนี่ย66,500คือราคาของเขาแทงสะพายตัวนึงไม่ได้แทงตัวนึง
ตัวนี้เป็นเดี๋ยวจะใส่ให้เขา
อ๋อ เมตร 25ครับคือส่วนสูงตัวนี้นะครับตัวนี้สูงเมตร 25นะครับ อ๋อ นี่ติดใจตัวนี้นี่ ให้ลูกมาสวยขนาดผสมเทียมมาแต่มั้งเลยพี่
เดี๋ยวคุณชมจะขึ้นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ร้อง45,000นะครับ แล้วตัวนี้นะพี่เนี่ยเล่เนี่ย
ตัวนี้19,000เหมือนกันครับลอง
19,000ราคาร้องครับตัวนี้จะเชื้อดีนะครับ สนใจตัวเมียผมชอบตัวนี้อ่ะ19,000เนี่ยอ่ะมาดูแม่ลูก
นี่แม่ลูก แม่ละ51,500มีสี่แม่ครับลูกตัวผู้3ตัวเมีย1
มา อ้าวละเอียดขนาดนี้ สี่แม่ครับลูกตัวผู้ สามแม่ สองก้อน
แบ่งลูกสักก้อน
อ๋อได้ดิได้ดิก็ตามราคาเขาดิคุยกับเขาดิ ถามเขาดิ
หัวไม่มีกินแล้ว
ได้
แล้วก็ไอ้ผ่อนรถใส่
ถอยมาเลย
นี่หนึ่งแม่ลูกตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้นะ ลองเท่าไหร่นะ
51,500ครับ
51,500 บาท
แม่นี่ลูก
ราคาร้องนะครับ51,500ตัวนี้ลูกตัวผู้
แม่นี่ลูกตัวเมียครับ
โอ้แม่นี้ลูกตัวเมีย50,000เท่าไหร่พี่
ราคาเดียวกันครับราคารองครับ
1,500 เหมือนกัน ร้อง 51,500เหมือนกันครับลูกตัวเมีย
51,500 เลยแม่นี่ลูกแดง
วุ่นวายหน่อยเนาะ เดี๋ยว เอาแม่เขาวงนี้ ลูกสีแดง
ลูกตัวผู้แดง
ลูกตัวผู้
ราคา51,500
นี่แม่นะครับนี่ลูกอ๋อ
แล้วก็แม่นี่อีกแม่นึงนะ
นี่แม่นี่ลูกนะครับนี่ลูกนะครับนี่แม่เขาครับ สูงประมาณเมตร 25ครับ
แม่นี่อีกแม่นึง
แม่นี้หนึ่งแม่ลูกตัวผู้
ครับ
51,500เช่นกัน
ครับผม
ของพี่โหน่งนะครับ นี่ยังไม่ได้ขายนะแม่ลูกนี่ยังนะยังสี่
ยังครับ ยังไม่ได้ขายครับ
ยังกี่แม่สี่แม่
ยังสี่แม่ครับ
อ่ะครับผม อ้าวขึ้นรถแล้วครับ แม่ลูกหนึ่งคู่ แม่ตัวใหญ่ลูกตัวนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ลูกเป็นตัวนี้นะครับลูกตัวเมียครับ วัวถ่ายบนรถนะครับอันนี้เป็นวัวนาง วัวนางนะครับ ตัวนี้เป็นวัวนางนะครับ นี่ชาโลเล่ไหม
นางครับคู่นางคู่
เป็นนางใช่ไหม
หนักนาง
นางเหมือนกันนะแสนเท่าไหร่พี่ชน
105,500ครับ
105,500ครับไปเลี้ยงนะครับ แม่นี้นะครับลูกให้ลูกตัวนี้นะครับนี่เป็นนาง ฝูงเดียวกันไหมเนี่ยพี่ชน
ครับ
สี่ตัวนะครับสี่ตัว105,500ครับ นะดูด้านนี้ครับ ตัวเมียทั้งหมดนะครับ
เก้เหรอมันไปฮะ
นี่เรียงตัวกันแล้ว สะดือดีนะครับดูบนรถนะครับดูบนรถนะ
ไป เนี่ยสบายแล้วไม่ดิ้นแล้ว
โอเค
ครับ
105,500ครับผม เที่ยวอะไร
ยังไม่ตายฟันครับ ยัง
ตัวนี้เป็นวัวสาวยังไม่ผัดฟันเลยโตขนาดนี้นะโอ้
ครับ แหกดูได้ครับเขาแหกดูแล้วครับ
แหกดู อ๋อแหกดูแล้วนะครับยังไม่ผัดฟันครับ เป็นวัวสาวนะครับ สูง135เซนติเมตรครับตัวนี้ลองเท่าไหร่ หรือขายแล้ว
32,000ราคาร้อง
ราคาร้อง 32,000นะครับ นี่นะครับ ร้อง 32,000ครับยังไม่ได้ผสมอะไรเลยเป็นซัดหรือยังเนี่ยพี่
ผมซื้อเข้ามานะโกซื้อมัน
อ๋อ
ไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทองไม่ทอง
ครับ ตัวนี้ร้อง 32,000ครับตัวเมียครับ
นี่ก็ขาย
สะดือดีครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขายคู่รุ่น97,000ครับ
คู่กับข้างในนะ
ครับ
ตีตัวนี้เท่าไหร่พี่ชน
ตัวนี้เขาตี50,500ครับ
ตัวนี้ 50,500นะครับตีราคาแล้วนะครับ 50,500ไปไหนอ่ะพี่
กบอะถ้ากบอะ
อ๋อ แล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับ
46ครับ
ตัวนี้ตีราคา
46,500
46,500ครับ
7,000 97,000ตก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ตัวนี้ 46,500ครับตีราคาครับ ส่วนสูง145เซนติเมตรครับตัวนี้ครับ ย้อนแสงสักหน่อย อ๋อดูครับ หัวราคา 46,500ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วตัวแดงนั่นแล้วพี่
ตัวแดงยังไม่ได้ปล่อย
เท่าไหร่ครับ
45,000ราคาล้อ
ตัวนี้ปาดเปรียวสักหน่อยครับร้อง 45,000มีคนต่อหรือยังพี่ชน
ยังครับ
นี่ 45,000นะครับ ราคาร้องอยู่ของพี่สายชนครับผม เป็นวัวเข้าขุนได้นะครับแบบนี้ขุนได้เลย โอเคครับผม ของอำนวยครับ สองคู่ครับแสนกว่าๆครับลูกตัวผู้ทั้งคู่นะครับแม่นี้ครับ กำลังจะขึ้นรถกันแล้ว
มันติดกันแท้ว่ะ
คู่นี้ครับ เป็นแม่ลูกกันนะครับนี่แม่นี้ลูกตัวนี้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ 50,000 กว่านะครับลูกตัวผู้ครับ แม่เป็นบามัน บามันเป็นไทยใหญ่นะนี่ ดูตัวอย่างครับ
เอานั่นแหละ
ไป
เอายับว่ะ
<laughs> แม่ลูกใหญ่ๆยังมีให้เห็นนะครับ50,000 กว่าๆนี่อีก3ตัวครับ ตัวไหนเป็นแม่ลูกอ่ะนี่เป็น แม่ลูกคือตัวไหนหน่อยตัวขาวยาว ตัวขาวยาวนี่ ให้ลูกตัวเมียครับเล็กๆเนี่ย40,000ครับ นี่นะครับแม่ลูกคู่นั้นนะครับ คู่นั้นนะครับ40,000 บาทครับ40,000ง่ายหน่อย
นี่
อ๋อ
นั่น20,000
ตัวนู้น
28,000
ตัวนี้ทองวะ โอ้ เอายังพร้อมอ่ะ
ได้ยัง เลย เปิดกว้างแกออก
ลุงออกดิลุงออกมาดิ แม่ลูก40,000นะครับกำลังจะขึ้นแล้วก็ตัวท้อง1ตัว 28,000อะ
สอง
เนี่ย 28,000ครับของอนวยครับ แม่ลูกคู่นี้40,000นะครับ ไปลูกขึ้นรถลูกขึ้นรถลูกไป กินหญ้าสวยน้ำใส
รถเล็กว่ะ
<laughs>
งัวตัวมันใหญ่เกินหรือมั้ง
เดี๋ยวค่อยมาได้ชุดของอนวยอีกทีนะครับ ของอนวยครับตัวเมียจะขึ้นรถ2ตัวครับวัวท้อง1ตัววัวนาง1ตัวครับ ไปจังหวัดเพชรบุรีครับ 20,000 ไปปลายๆนะครับราคา ตัวไหนเอ่ยตัวไหน
นั่นน่ะเอาอีหนังมาก่อนก็ได้
ตัวนี้วัวนางใช่ไหม
นู่นครับตัวนู้น
ตัวไหน ตัวไม่ใช่ก็ขึ้นไปแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่เฮ้ย
ให้เอาออกไป
เปิดที่น้องเปิดที่เอานี่นะวนมาด้วยเปิด
เปิด
ไล่ลงไป
เนี่ยนะหนังอ่ะคัดหนังมันก็ได้
ตัวนี้มันวุ่นครับพี่จัง
ตัวนี้
ประตูเด้อ ประตูจะ
สองตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวนึงครับตัวเดียว
อ๋อ แม่วัวขึ้นไป
ถอยไปถอย
ถอยหลังนี่ขึ้นแล้วครับ ไปลูกไป
ขึ้นไปช่องเลย
ไปเพชรบุรีนะครับ
จะอยู่มั้ง อยู่
อยู่น่าจะอยู่เอาตอนมา
นั่ง
แม่วัวไปแล้วนะเหลือวัวนางครับ มาแล้วโอ้ตัวนี้สวยไปเพชรบุรีครับผม
โอ้สวยที่น้องวะ
สองตัว
เออสวย
<laughs>
สังขะสุรินทร์
แบบนี้ไปอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ พร้อมส่งครับ10ตัวครับตัวละ 10,000 บาทครับ ราคาพร้อมส่งนะครับจบที่นี่เลยครับ10ตัว เฉลี่ยตัวละ 10,000 บาท ค่ารถก็ประมาณหมื่นนะ
หมื่นครับค่ารถ
ค่ารถประมาณ 10,000 นะครับรถปิกอัพรถเล็กครับ กี่ตัวครับ อำนวยกี่ตัว9ตัว นี่ดูตัวอย่างนะพี่ ราคา 10,000 บาทถึงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับเข้าแล้วก็เข้าแล้วครับ
นี่นะครับสวยครับสวยครับ นี่สะดือดีลึงดีครับ นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าตัวผู้ก็จะขึ้นราคาไปหมื่นกว่าๆหมื่นต้นๆพวกที่ไม่ได้ไปหลบหน่อยใช้บริการรถของน้ำโชคนะครับ น้ำโชคพงอุไรโอ้โหนี่ตัวเมียนะเนี่ยตัวผู้โอ้นี่ตัวผู้ครับสวยเลย แข็งแรงดีครับ ขึ้นโชว์เลยตัวผู้
ดำเราตัวผู้ นี่1 2 3 4 5 6 7
ตอนนี้ได้7ตัวแล้ว
ตัวผู้ดำอีกตัว
อ๋อ
เข้านู่นไปเอาหนึ่งตัว
แต่เอาไว้บ้านตัวนึง
บ้านตัว
ในนี้9ตัวครับในตลาดนี้9ตัว รอเดี๋ยวนะนี่ผิวสดดีครับแข็งแรงทุกตัวครับไม่มีอ่อนแอนะครับผิวสดดีครับไม่ผอมมากครับไม่ผอมไม่ผอม แข็งแรงดีทุกตัว ตรวจเช็คก่อนเดินทางนะครับของทีมงานของอำนวยนะครับ ตัวไหนไม่แข็งแรงตัวไหนเจ็บป่วยไม่เอาไปครับ รักษาให้หายดีก่อนค่อยออกมาขายกันอีกทีนึง นี่ครับมาแล้ว1ตัวครับตัวดำนี่ โอ้โหนำหน้ามาเลยเป็นตัวเมียครับตัวเมีย เอาลุยลุยลุยมาลุยมานี่ตัวผู้ ม้วนมาม้วนมา อ้าวหัวตัวเดียวนะพี่โชค เอาไปอีกแล้วหนึ่ง <laughs> เอามามามาขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก ไปกินหญ้าสวยน้ำใส
มุงหัวใหม่นะครับนี่นะ แล้วติด
มาแล้ว มาแล้วครับ9ตัวครับชุดนี้เดี๋ยวไปเอาที่บ้านของนายฮ้อยอีก10ตัวอีก1ตัวนะครับนี่ตัวผู้ลุยมาแล้ว 10,000 นะ 10,000ไปอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
มีตัวผู้3ตัว
ตัวผู้3ตัวเมีย7พร้อมแล้วครับ
ข้าง
ข้างมัดเรียบร้อย เอาดูรถนะครับ ข้างมัดเรียบร้อยแล้ว โอ้โหบีบมาหน้าดูเลยว่ะ เอาเปิดสิครับลูกพี่ โอ้แล้วผมจะไปอยู่ตรงไหนได้แล้ว ม้วนไปลูกม้วนไปไปกินหญ้า เอ้า ไป
โยกวัวเลยแล้ว
งัวเลยไป
ไอ้ปอนไปฝั่งนู้นนะ
งัวออกข้าง ไปกินหญ้าลูกกินหญ้า ไป เรียบร้อยครับผม ไปงัวน้อยๆทีมงานของอนวยนะครับ ไปจังหวัด สุรินทร์ครับผมอำเภอสังขะ ให้จำได้ตัวนี้ปิดการขายครับของอนวยครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้
อ๋อที่จะเอาออก
ตัวนี้
ตัว
อ๋อ
นั่นแหละนะ
นี่ขายแล้วนะครับไปอำเภอ
นี่เราจะเอาออกนี่ไม่ต้องคนเราก็
เลยนะอำเภอเพน ไปอำเภอเพน
ครับ
เบอร์เป็น
จังหวัดอุดรธานีครับตัวละ
12,000 ครับ
12,000 บาทนะครับ
15 ตัว
15 ตัว นี่เที่ยวที่2ครับเที่ยวแรกไปแล้วประสบความสำเร็จครับกลับมาเอาอีกครับ กลับมาเอาอีกครับ ชุดนี้ตัวละ 12,000 นะครับ เป็นวัวโตแล้วครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นี่ คือพวกนี้ครับ 12,000 บาทครับ มีเชื้อ ดีครับค่ารถ6ล้อไปอำเภอเพนนะครับ 15,000 บาทครับ ดูครับตัวละ 12,000 นะ15 ตัวค่ารถอีก 15,000 ครับ ค่ารถเหมาไปนะครับ 15,000 ครับ
ชอบตัวไหนครับต้องดูตัวที่ผมลดให้
นี่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะครับ
หาชอบตัวไหน
เขาเอาไป1รอบแล้วเขาบอกว่ากินเก่ง
สอง
ชอบน่ารักดีกินเก่งครับ
ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นตัวเมียครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
นี่ 12,000 บาท
ตัวแดงอะ
เรียบร้อยนะพี่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว
เรียบร้อยครับ
แดง24,500
ผม